สวัสดีครับ วันนี้กิจกรรมวันหยุดนะครับ วันนี้ก็จะมาทำ ปลั๊กไฟ อันนี้ปลั๊กไฟซื้อมาจาก ของถมเซ็นเตอร์นะครับ ของ เค ซี อี อันนี้เป็นยางนะ ยางหนาด้วยเนี่ย จะเป็นสายไฟเก่านะครับ ของ เครื่องเตาความร้อนไฟฟ้านะครับ เตาไฟฟ้า แต่นี้ข้อดีก็คือสายของเขาเป็นมีสามสายนะครับ มีสายกาวนะครับ สายดินแล้วก็สายไฟ เฮ้ย กาวดิน ใช่ปะวะ ลายนิวตัน แล้วก็กาว เออ มาต่อกันที่สายไฟ นี่นะครับ มีกาว มีนิวตัน มีลายนะครับ บวกลบ แล้วก็กาว เดี๋ยวมาปอกสายไฟกัน ต้องวัดขนาดก่อน นี่ครับ ตัวสายไฟข้างในเราต้องหาอะไรพันนะ อันตราย เส้นนี้ผมจะให้ไปเป็นกาวนะครับ เขาก็จะบอกว่า นิวตัน ลายนะครับ บวกลบ แล้วก็กาว กาวก็มีสัญลักษณ์ของกาวอยู่เห็นไหม นี่ก็เป็น ที่ปอกสายไฟครับ สมัยที่เรียนช่างปวชนะ ก็ไม่ค่อยคมเท่าไหร่ละ แต่เห็นของรุ่นใหม่แล้ว สวยกว่านี้ เล็กกว่านี้นะ ปอกสายไฟ กิจกรรมวันหยุดนะเนี่ย แล้วมันเข้าไงวะ อ้าว ต้องเข้านี้ก่อนนะ เกือบแล้ว ต้องเข้าตัวกล่องก่อน ย่นเลย บ้าบอ ไอ้น้ำเงินเป็นนิวตัน นี่เป็นกราวนะครับ เป็นกราว ยังไงต่อวะ เอ้า หลุดอีก เข้าไม่สุดเหรอ นั่นแล้วนะ ไหนเช็คก่อนสุดป่ะ เออ นั่นละ มันมีสายหนึ่งที่มันโดนคัตเตอร์บาดอ่ะ นี่ไง ต้องพันก่อน โอเค อันนี้ปลอดภัยนะครับ อันนี้ไม่โดนนะ ไม่โดนคัตเตอร์นะ ตอนปอกสายหลัก นี่ ก็จะเสร็จแล้วปลั๊กเราปลั๊กผมสายนี้จะเล็กกว่าเต้ารับนะ เพราะว่าเขาทำมารองรับสายใหญ่นะครับแต่ของผมเป็นสายเล็กก็ไม่ต้องไป อะไรมันมากดึงก็ไม่เป็นไรหรอกนี่เห็นไหม แน่นอยู่แล้วจะทำเอาไว้เป็นปลั๊กที่แบบเสียบแล้วไม่ต้องถอด นี่นะครับหลังจาก ประกอบเสร็จแล้วนะก็จะมาลองเทสดูแล้วว่าไฟเข้าหรือเปล่านะครับ มาลองกัน นี่นะครับ นี่นะ ไฟไม่มีนะ แล้วนี่ไฟไม่มี อันนี้คือมีไฟนะครับไฟมานะ สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับอันนี้ โอเค นี่ครับไฟเข้านะครับเข้านะ เจาะแขวนปลั๊ก ให้อยู่ด้านหลังตรงนี้นะ เพื่อเสียบปลั๊กตายไว้ตรงนี้ อันนี้เอาไว้เสียบปลั๊ก ตู้ควบคุมอุณหภูมิกับเราเตอร์นะ โอเค ได้ละหน่อยนึงนะครับ นี่ครับก็มาเจาะยึดเรียบร้อยแล้วนะ เรียบร้อยแล้ว อันนี้เราก็ใช้สายจากเตา ไฟฟ้าที่ชำรุดแล้วนะครับเอาสายมาใช้ครับสายเขาดีอยู่แล้ว ป้องกันความร้อนได้ระดับหนึ่งสายเขาเส้นใหญ่อยู่ เดี๋ยวเราจะมาย้ายนะครับอุปกรณ์สาย เอามาเสียบไว้ตรงนี้แล้วครับข้างหลัง หลังจากติดตั้งแล้วเราก็จะมาเสียบปลั๊ก อันนี้เป็นของอะแดปเตอร์ ของกล่องโมเด็มนะครับ เราเตอร์โมเด็ม อันนี้ก็จะเป็นของตู้ควบคุมอุณหภูมินะครับก็คือเป็นของตู้นี้ นะครับ แล้วก็ใช้สายเดียวเลยครับเอาไปเสียบ ส่วนนั้น ก็จะเป็นปลั๊กพ่วงนะครับใช้กับ ทีวีนะครับ ทีวีกับกล่อง กล่องอะไรอะกล่อง เอ เอส Playbox นะครับ โอเคเดี๋ยวหลังจากนั้นเราก็จะมาเก็บสายไฟกัน เก็บสายไฟเก็บสายแลนให้เรียบร้อย เพื่อให้น่าอยู่ดูแล้วดูสวยงาม ตู้เก็บ แล้วก็ที่ไว้โมเด็มนะครับ มาดูด้านหลังกันเลย เก็บสายในท่อสีดำนะครับ เห็นไหม นี่จะเป็นปลั๊กที่ทำเสร็จนะ ก็จะเรียบร้อยแบบนี้อยู่ด้านหลังเลย อันนั้นอันนั้นจะเป็นเต้ารับนะครับ เต้าเมนเต้าเมน ในท่อสีดำนี้ก็จะเป็นสายแลนนะ ปลั๊กพ่วงนี้ก็จะมี กล่อง เอ เอส Box แล้วก็ของทีวีนะครับ แล้วก็มี พัดลม เสียบเป็นครั้งคราวนะไม่ได้แช่นะครับ ทั้งหมดนี้ก็เสร็จสมบูรณ์สำหรับการรีวิวการทำปลั๊กพ่วงต่อตายไว้ข้างหลังนะครับ ไว้เจอใหม่คลิปหน้านะครับ ว่าจะหาอะไร มารีวิว ต่างๆนานาอีกนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ